มหาวิทยาลัยสยามจัดการแข่งขันบาสเกตบอลระหว่างสถาบันอุดมศึกษาครั้งที่ เก้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับการแข่งขันครั้งนี้มีมหาวิทยาลัยต่างๆเข้าร่วม เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศในการประชุมก่อนการแข่งขันกันก่อนค่ะ
ผมชอบใจฮะ ว่าเราตกลงกันเองได้เมื่อกี้ผมฟังจากในห้องทำงานผมก็ได้ยินว่าอ้าวตกลงเราจะแข่งวันนี้วันนั้นนะคนนี้กับคนนี้แข่งวันนั้นวันนี้นะครับ ผมก็ดีใจด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมให้ความมั่นใจก็คือว่า ในฐานะตัวผมเองเป็น ผู้ตัดสินฟีฟ่าด้วย เพราะฉะนั้นผมชอบความเป็นธรรมครับ
พิธีเปิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาบ่ายสาม มีแข่งแมตช์เดียวนะครับ สยามเจอกับจุฬา ยี่สิบเก้า รอบก่อนรอง วันที่ สาม ตุลารอบรองมาแข่งที่มอสยามก็มี สอง คู่นะครับ ก็คือคู่แรก ห้าโมงเย็น คู่ สอง สิบแปดจุดสามศูนย์ รอบชิงชนะเลิศเป็นวันที่ ห้า ตุลา ขอความร่วมมือนักกีฬาสถาบันแต่ละสถาบันเนี่ยมาร่วมพิธีเปิด
สำหรับในปีนี้ถือเป็นครั้งที่ เก้า แล้ว และมหาวิทยาลัยสยามรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ครั้งนี้ทีมนักกีฬาบาสเกตบอลจากมหาวิทยาลัยไหนจะคว้าแชมป์ไปนั้น ติดตามดูได้ที่ศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยสยามและสถาบันต่างๆค่ะ